หลวงพ่อเจ้าคะ ข้าพเจ้าได้ฟังคำสอนว่า เวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหา มันเหมือนเป็นจุดที่หัวใจคนเริ่มดิ้นรน อยากสุข อยากหนีทุกข์ แต่ก็ไม่เคยพ้น ขอหลวงพ่อช่วยอธิบายตัณหาให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมผู้ใฝ่ธรรม ตัณหานี้คือความอยากอันร้อนแรง เป็นเหมือนไฟที่คอยแผดเผาใจ เมื่อเวทนา ทั้งสุข ทุกข์ หรือไม่สุข ไม่ทุกข์ เกิดขึ้น จิตที่ไม่รู้เท่าทัน ก็จะปรุงแต่งยาขึ้นมาทันที
หมายความว่าแม้แต่ความสุขก็ทำให้เกิดทุกข์ได้หรือเจ้าคะ
ใช่แล้วโยม สุขเวทนา ก็กลายเป็นเชื้อไฟแห่งตัณหาได้ เพราะเมื่อเรามีสุข ใจจะอยากให้มันอยู่นานๆ อยากได้อีก อยากซ้ำ อยากเติม แต่ความสุขนั้นไม่เที่ยง พอหมดเราก็ทุกข์ นี่แหละคือลักษณะของตัณหาที่ซ่อนอยู่ในสุข
เจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้น ตัณหาแตกต่างจากความอยากธรรมดาอย่างไรเจ้าคะ
อันความอยากธรรมดา เหมือนเราอยากดื่มน้ำตอนกระหาย พอดื่มก็พอ แต่ตัณหานั้น เหมือนอยากดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม แถมยังแสบคออีกต่างหาก อุปมาตัณหาสามประเภท พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัณหามีสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง กามตัณหา คืออยากเสพรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อุปมาเหมือน คนส่องกระจกแล้วหลงในเงา รักในสิ่งที่เสื่อมสลาย แต่คิดว่าเที่ยงแท้ เช่น หลงในรูปลักษณ์ เสียงเพราะ กลิ่นหอม ตัวอย่างชีวิตจริงโยมอยากกินเค้ก ได้กิน อยากอีก กินเกิน ทุกข์จากโรค ภวตัณหา คืออยากเป็น อยากมี อยากสำเร็จ อยากได้อัตลักษณ์ อุปมา เหมือนปีนเขา พอถึงยอดหนึ่ง ก็มียอดใหม่ให้ปีนอีก จิตไม่เคยพอใจในสิ่งที่เป็น ตัวอย่างเช่น โยมได้เลื่อนตำแหน่ง ดีใจ แต่แล้วกลัวคนอื่นแซง ก็ทุกข์ อยากเป็นที่หนึ่งเสมอ วิภวตัณหา คืออยากไม่ให้มี อยากลบ อยากให้ทุกข์หาย อุปมาเหมือน พยายามผลักเงาของตัวเอง ยิ่งผลักก็ยิ่งเหนื่อย เพราะมันเป็นธรรมชาติของการมีชีวิต ตัวอย่างเช่น โยมอกหัก อยากลืมเขาให้เร็วที่สุด พยายามบังคับใจ ยิ่งลืมไม่ลง
เจ้าค่ะหลวงพ่อ แล้วเราจะพ้นจากตัณหาอันละเอียดลึกซึ้งเหล่านี้ได้อย่างไรเจ้าคะ
ดีแล้วที่โยมถาม การจะพ้นตัณหา ไม่ใช่การปราบความอยากให้หมดสิ้น แต่เป็นการรู้เท่าทันมัน ด้วยสติและปัญญา แนวทางดับตัณหา มีสติรู้ตัวขณะเวทนาเกิด โดยสังเกตความอยาก โดยไม่ด่วนตามมันไป ใช้โยนิโสมนสิการ คือคิดอย่างแยบคาย ถามตนว่า สิ่งที่อยากนี้มีประโยชน์แท้หรือหลอกลวง เจริญอริยมรรค เมื่อมีศีล ใจก็สงบ เมื่อมีสมาธิ ใจก็มั่นคง เมื่อมีปัญญา ใจก็เห็นตามความเป็นจริง
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าความเข้าใจในธรรมเช่นนี้ เหมือนได้ตื่นขึ้นจากฝันที่หลอกตัวเองมานาน
โยมรู้เช่นนี้ก็ดีแล้ว ธรรมะเปรียบเสมือนแสงไฟในห้องมืด เมื่อแสงแห่งปัญญาฉายเข้าไป ตัณหาก็ไม่อาจครอบงำได้
แล้วหลังจากตัณหา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออุปทานใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องโยม ถ้าตัณหาคือความอยาก อุปทานก็คือการเกาะกลุ่มแน่นเข้าไปอีกขั้น เราจะกล่าวถึงเรื่องนั้นต่อไป